สวัสดีค่ะทุกคนหวานเองวันนี้มา Worth to buy เดือน 8 9 10 3 เดือนนะคะ ก็หายไป 3 เดือนนะ มีอะไรมาอัปเดตบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้มีใช้อันนี้ 3 เดือนที่ผ่านมาใช้ยี่ห้อ watercome นะคะ เป็นแบบแบรนด์ครีมอาบน้ำของประเทศจีนนะ ใช้ดีมากผิวนุ่มสุดๆนะคะ ก็มีเป็นแบบ 2 รุ่นนะ หวานจะใช้รุ่นที่กลิ่น orange จะผสมแบบ AHA นะคะ sandal นะจะผสมแบบ avocado oil คือภาพรวมอะใช้หมดแล้ว 1 ขวดนะ ขวดละประมาณ 500 กว่าบาท นี่ว่าใช้แล้วเหมือนแบบพวกผิวที่เป็นแบบแห้งเป็นขนคุดอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นน้อยลงอะเนี่ยคือเห็นเลย น้ำที่คุณภาพดี ฟองนุ่มกลิ่นหอมติดผิวสุดๆยี่ห้อนี้นะคะ watercome ใช้หมดแล้วด้วย นี่คือที่ใช้ครีมอาบน้ำผสมกับครีมล้างหน้า เป็นยี่ห้อ acne aid นะคะ ใช้เป็นแกลลอนอันนี้หมดแล้ว เพิ่งซื้อขวดใหม่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นรุ่น Oil Control นะคะสำหรับใครที่เป็นสิวที่หลังอะไรเงี้ยก็มีอันนี้ไว้ก็ใช้แล้วอุ่นใจซื้ออันนี้ cleansing oil ของ ganier นะคะ อันนี้รอบ 3 เดือนที่ผ่านมาน่าจะซื้อมา 4 ขวดอยู่นะ ก็ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ ดีอันเนี้ยล้างเครื่องสำอางกันน้ำไม่กันน้ำแบบใดๆ daily life อย่างเงี้ยออกหมดเลย อันนี้ชื่อ Dior Prestige La Micro de Rose Advanced Serum นะคะ เป็นเซรั่มจาก Dior นะคะ ผสมRose Peptide นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่หวานมองว่ามันทำให้ผิวแบบดู plump ขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องการแพ้ หรือแบบชุ่มชื้นขนาดนั้นนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วว่าอันนี้ทำให้ผิวดู plump ดูแบบดูเต็ม ไม่ค่อยรบกวน makeup ก็ดีนะคะ Dior Prestige กลิ่นหอมเนื้อมันเป็นแบบ ไมโครอันเนี้ยเห็นปะเป็นเม็ดเล็กๆ เวลาใช้ก็ต้องกดมาแล้วก็warm ๆก่อนแล้วก็ทาลงไปนะคะ ทาปุ๊บผิว plump เลย แล้วก็ plump มันคืออาการยังไงหมายถึงว่าเป็นแบบเป็นลื่นๆอะไรเงี้ย ทา makeup อะไรเงี้ยก็จะติดทนง่ายขึ้น ต่อมาเป็นอีกอันหนึ่งที่ลองใช้ช่วงนี้นะคะ คือ Double Serum เป็น New Double Serum ของ Clarins นะคะ เนื้อจะเป็น Oil Mix นะคะ เป็นเซรั่มผสมกับ oil อันนี้ภาพรวมเราว่าผิวดูดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ว่าเนี่ยว่าถ้าจะดีที่สุดอะสำหรับคนที่เป็นแบบผิวแห้งอะใช้ mix กันหลาย ๆ อันหน่อยก็อย่างหวานก็ใช้ 2 อันนี้พร้อมกันนะคะ เพราะอันนี้รู้สึกว่าก็ยังไม่ชุ่มชื้น หรืออันนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ชุ่มชื้นเลย ผสมกันก็จะเป็น mix ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็กลางคืนใช้อันนี้ ผสมกับอันนี้ประมาณนี้นะช่วงที่เราทดลองใช้อะมีรีวิวอยู่ในตามแบบกลุ่มรีวิวเครื่องสำอางแพงเงี้ยเดี๋ยวหวานแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ภาพรวมแล้วว่าใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวแบบผิวแห้งมันแบบก็ยังไม่สุดค่ะของเดือนนี้ Elizabeth Arden Green Tea นะใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกัน รู้สึกว่าเป็นกลิ่นแบบสดชื่น ชิลๆเดียแล้วก็กลิ่นอาจจะไม่ได้ติดทนมากแต่โดยรวมราคาไม่แพงแล้วมันก็เป็นกลิ่นแบบสดชื่นสบายๆ feel good ดีนะคะ เป็นโหมด makeup ขนตาปลอมแบบช่อ อันนี้ยี่ห้อ Mr. Sunny จริงๆมันมีกาว แต่ว่ารู้สึกว่ากาวมันแบบไม่ได้แน่นขนาดนั้น แนะนำให้ ซื้ออันนี้มาด้วย ยี่ห้อ opera เป็นกาวติดขนตาปลอม ใช้อันนี้คู่กับอันนี้ค่ะ จะมีอันนี้ที่ใช้ไปเกือบหมดแล้วด้วย อันนี้เบอร์ อะไรวะ เบอร์อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะได้ลุคเหมือนแบบขนตาปลอมที่แบบไปต่อมาจากที่ร้านเลยอะส่วนอันนี้ก็จะได้ลุคที่หนาหน่อยเป็นลุคของอันนี้นะ โดยรวมมันเป็นขนตาช่อมันก็เลยทำงานได้ง่ายนะ แล้วก็ติดกาวอันนี้นิดนึงก็คืออยู่เลย strong ทั้งวัน แล้วก็เรารู้สึกว่ามันราคาไม่ได้แพงมาก มันก็โยนทิ้งได้เลยด้วย ออกมาก็ดูสวยดี เป็นลุคนี้ตาแม่เหล็ก อันนี้ขนตาแม่เหล็กน้องหมีเนย แอบอลังการมากเหมือนกันนะ ก็จะมีแบบที่ติดอยู่ข้างใน แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ จริงๆรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ work ยากนิดนึง เพราะว่าอันนี้มันเหมือนมันเล็กกว่าปกติ แต่ว่าถ้าภาพรวมอะกล่องเกิ่งอะไรก็ดูโอเคนะคะ กระจกที่แถมมาให้ก็ใหญ่ แล้วน้องหมีเนยก็น่ารักมาก เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะว่าติดออกมาแล้วเป็นยังไง เป็นแบบเป็นลุคอลังการอะไปทำการฟอกคิ้วมาเว้ยยี่ห้อนี้ เฟรม คือเนี่ยฟอกคิ้วมาแล้วหน่อยนึง คืออันเนี้ยปกติก็ไม่ค่อยได้เขียนคิ้วอะพอเหมือนฟอกคิ้วให้คิ้วมันอ่อนลง มันก็รู้สึกเหมือนแบบ makeup มาแล้วเหมือนปาดมาสคาร่ามาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นคิ้วธรรมชาติที่ย้อมมาแล้วนั่นเอง ยี่ห้อเฟมอันนี้นะคะ คือวิธีการใช้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นผงกับครีมแยกกันผสมรวมกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นผงฟอกอะมีกลิ่นเป็นแบบเหมือนฟอกผมอะแต่ว่าอันนี้เอามาฟอกคิ้วนะคะ หวานทิ้งไว้แค่ประมาณ 5-6 นาทีอะก็จะได้คิ้วแบบอ่อนประมาณนี้ แต่คือไม่ได้อ่อนมากนะ ก็อ่อนกว่าแบบปกตินิดนึง ถ้าเทียบกับผมที่ก็ไม่มีผมดำให้เทียบนะ ถ้าเทียบกับผมดำๆตรงนี้มันก็แบบต่างกันนิดนึง ก็ออกเป็นสีอ่อนขึ้นนิดนึงแล้วว่าโอเคนะ มันทำให้ complete look ง่ายขึ้น ไม่ต้องปัดมาสคาร่าเลยก็ที่ฟอกคิ้วค่ะแนะนำอ๋อแต่ทีเนี้ยถ้าที่ฟอกคิ้วอ่ะมันจะมีอาการแบบแพ้นิดนึง อันเนี้ยเป็นไปถึงว่าฟอกไปแล้วมันจะแบบแดงๆอ่ะก็ทาอันนี้ด้วยก็จะหาย <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับ makeup อ๋อมี makeup ที่แนะนำอีกอันนึง ซื้อครีมกันแดดนี้มาค่ะ Mistine Aqua คือราคา 200 ปลายๆ 250 260 ไม่เกิน คือเนื้อเป็นแบบ water แล้วก็แบบดีมาก เนี่ย ซึมหายวับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะแบบทำให้ผิวขาวขึ้นนิดหน่อยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบ แต่นี่รู้สึกว่าด้วยราคาที่แบบคุ้มค่าสุดๆอะนะ อันนี้ดี Mistine Aqua ก็คือสมคำล่ำลือเราว่ามัน ก็ไม่ทำให้ผิวคล้ำขึ้น มันก็ปกป้องแดดได้ดี แล้วมันก็แบบเนื้อทาสบาย ไม่รบกวน makeup อะไรเงี้ย มันจะซื้อเติม อันนี้คือ Can Make Marshmallow Finish Powder เป็นแป้งที่ไม่ได้มีความเป็นแป้งขนาดนั้นนะ เป็นแป้งเหมือนแบบแค่แบบผิวๆอะทำให้มันดูลื่นๆขึ้นเฉยๆ ใช้จะหมดแล้วนะคะใกล้หยิบเพน Can Make Marshmallow Powder ที่มีคนชมว่าผิวสวยเยอะ MAC CC อันนี้นะคะ เป็น C Plus Coral Glass Tint Primer SPF 45 PA บวกใช้อันนี้แล้วมีคนทักว่าผิวสวยมากหลายคนมากก็คือจริงๆใช้แค่อันนี้เลย แล้วก็ setting ด้วยสเปรย์น้ำแร่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แป้งฝุ่น แล้วก็ ปัดอันนี้เป็นแบบทับๆลงมานิดนึง ภาพรวมออกมามีคนชมว่าผิวสวย ก็เลยแบบว่าอันเนี้ยแนะนำละกันสำหรับคนที่กำลังมองหาแบบชิ้นเดียวจบเป็น primer เป็น CC เป็น tint อย่างเงี้ยยี่ห้อ MAC รุ่นนี้ก็ดีนะ นี่ซื้อนี้มาค่ะ Dolly Eye ที่จริงใจยี่ห้อ Dasique อันนี้นะ ถ้าทาลงไปอะเนาะ มันก็จะ dolly มาก ถ้าแบบทาข้างเดียวอะแล้วก็ทาอีกข้าง เป็นแบบ dolly แบบ glitter นะคะ ของยี่ห้อ Dasique แล้วว่านี้ดีคุ้มค่า หมดแล้วสำหรับ makeup ครบจบไม่มีอะไรเพิ่มเติม อันอื่นซื้อมาแล้วยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ผ่านไปนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ makeup แล้วก็ skincare Worth to buy 3 เดือนของเรานะคะหวังว่าเราชอบคลิปนี้กันนะ มีเครื่องสำอางอะไรแนะนำ Worth to buy ก็บอกกันเข้ามาได้นะ วันนี้บ๊ายบาย